ตอนนี้กำลังเดินทางมาแถวเพชรบุรี พอดีเห็นทุเรียนป่าละอูก็เลยจะแวะซื้อสักหน่อย แบบอยากกินทุเรียนป่าละอู
ไปตำรวจ
นี่เจอแล้วทุเรียนป่าละอู
ไหนลง
มาดูทุเรียนป่าละอู ไอ โลเท่าไหร่ครับ
250ครับป่าละอู
ลูกนี้ได้ไหมพี่
มีลูกเล็กก็
ลูกนี้
นี่ดิพอกินได้
แถวบนนะจ๊ะที่เรากินได้ ถ้าแถวล่างกินพรุ่งนี้จ้ะ
เอาแบบไหน
เอาไปได้หรอ
เอาอยู่บ่
ถ้าวันนี้ก็แถวบน
เอาบังลอง
มายักหน้า
3 โล 2ดูเนื้อจ้า
โลอะไรครับ250ครับ
มันแข็งบ่
ได้แล้วค่ะเห็นพี่กดก็รู้ละ
เนื้อเหนียวปลาอัวครับไม่เหมือนแบบที่อื่นที่ว่ากดเละๆนิ่มๆ
ลองกดไปจ้ะกดแรงๆนั่นแหละค่ะ
แกะเลยใช่ไหมครับ
ครับเอาเลย
800ค่ะ ราคาจะเข้าขายค่าของ
เหนียวเลย
ปลาละอูเนื้อมันเหนียวเข้ามาท้อง
ทุเรียนป่าละอู
โลเท่าไหร่
250จ้าปลาละอูจ้า
กินได้เลย
ใช่ค่ะพี่แถวบนค่ะกินได้เลยถ้าแถวล่างจะเป็นพรุ่งนี้จ้ะ
ป่าละอูของแท้ ของแท้100% กำลัง รอซื้อทุเรียนป่าละอู ยังไม่เคยลองชิมดูสักที
ใจ
ชิมก่อนเมื่อเลย
ตอนนี้ก็ซื้อทุเรียนป่าละอูเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองไปชิมดู
โอ้แพ็กเกจใหญ่สวยเลย
ยังไม่เคยกินสักทีเลยพันธุ์นี้ หมอนทองป่าละอูเพชรบุรี ได้แล้ว อยากลองชิมดู
แกะแล้วนะ
เอาเลยแกะเลย ซื้อปั๊บลองชิมดูเลยสดๆ กำลังเดินทางไปเพชรบุรี ไปทำธุระ ตอนนี้เรามาที่ปั๊มลุงเท่งของฝากแถวเพชรบุรี ปั๊มน้ำมัน สุดยอดเป็นปั๊มใหญ่ ใหญ่มากๆ